มาถึงพม่าก็จะต้องไปไหว้เทพทันใจไปขอพรสักหนึ่งข้อเพื่อกลับไปจะได้สมหวัง ที่นี่นะครับเราจะเห็นพวงมาลัยดอกไม้ซึ่งจะมีการร้อยเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นดอกมะลิที่ผมชอบเป็นดอกมะลิของมันดาเลมีสีชมพูที่โคนกลีบสวยงาม อันนี้จะเห็นค่อนข้างเยอะคือดอกมหาหงส์ส่วนใหญ่ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม อันนี้เหมาเข้ามา พวงละยี่สิบบาท ที่นี่เป็นเมืองที่คนนับถือศาสนาพุทธแล้วก็ค่อนข้างศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆ เพราะฉะนั้นมาที่พม่าเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดเลยก็คือมาไหว้พระมาขอพรมาทำบุญนะครับ เพื่อกลับไปจะได้มีชีวิตที่เป็นสิริมงคล มาที่เจดีย์ชเวดากองก็จริงๆแล้วก็ตั้งใจจะมาไหว้พระแค่นั้นเอง ทุกๆสามปีก็จะมีการขึ้นไปปิดทองที่องค์เจดีย์ชเวดากอง รอบนี้มาเนี่ยบางคนมาอาจจะแบบโอ้โหมีกระสอบมีอะไรปิด แต่ผมว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากที่เอาไม้ไผ่เนี่ยไปค้ำองค์เจดีย์แล้วก็เป็นรูปทรงเจดีย์เหมือนกับไม้ไผ่สานครอบเจดีย์เลย ต่อให้คนที่มาแล้วเนี่ยไม่เห็นตัวองค์เจดีย์ทั้งหมด แต่ก็จะได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่งอันนี้ต่างหากที่ผมรู้สึกว่ามันใช่สำหรับผม
ไปไหนพี่เอ๋ย
เดี๋ยววันนี้จะไปที่ตลาดขายดอกไม้ขายส่งตลาดใหญ่ๆเลย ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดตรีมิกมิงกราเรียบร้อยแล้วครับ เป็นตลาดขายส่งผักผลไม้สด แล้วก็เป็นตลาดที่ขายดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดแห่งนี้มันใหญ่แค่ไหน แล้วก็มีอะไรให้เราซื้อกันได้บ้าง อันนี้เป็นการห่อดอกไม้ที่เอามาขายที่ตลาด ดอกไม้ข้างในที่ที่ห่ออยู่เนี่ยเป็นดอกแอสเตอร์สีขาวที่ยังไม่ค่อยบาน เวลาไปใช้เนี่ยมันก็จะบานดอกใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ยังเป็นแบบตูมๆอยู่ อันนี้ไม่ใช่เข่งขังไก่นะครับ อันนี้เป็นเข่งสำหรับใส่ดอกไม้มาเวลาที่จะมาขายที่ตลาดเขาก็เอาดอกไม้ใส่เข้าไปในเข่งนี้ แล้วก็มาจำหน่ายวางทั้งเข่งนี่วางเป็นแผงๆอยู่ข้างในเลยครับ กำละประมาณห้าสิบบาท ถ้าที่ไทย น่าจะกำละประมาณร้อยกว่าบาทบวกลบ แต่ที่นี่มันอยู่ใกล้ประเทศจีนก็ห้าสิบบาทถือว่าถูกมาก กล้วยไม้มาจากเมืองไทยกำละประมาณหกสิบบาท อันนี้คือราคาเดือนมีนาคมนะครับ ราคากล้วยไม้เมืองไทยเนี่ยขึ้นลงยิ่งกว่าราคาทองคำนะครับ บางวันก็กำละประมาณ ห้าหกสิบบาท แต่บางวันก็กำละ สองสามร้อย บาท เคยไปถึงกำละห้าร้อยบาทก็เคย อยู่ที่ว่ามันขาดตลาดมากน้อยแค่ไหน สำหรับดอกแอสเตอร์เนี่ยเวลาเขาเอามาจำหน่ายเนี่ยมาพร้อมรากเลยครับ รากมาเต็มๆถอนรากถอนโคนมาเลย ไม่แน่ใจว่าการถอนมาทั้งรากเนี่ย มันช่วยประโยชน์อะไรหรือเปล่า เพราะว่าถึงเวลาเราก็ไปตัดใช้อยู่ดี แต่ประโยชน์แน่ๆของชาวสวนก็คือ ไม่ต้องไปถอนอีกรอบหนึ่งที่มีแต่โคน ว้าว อันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะเหมาไปหมดเลย
มีคนสีชมพู ส้ม
ส้มส้ม
ไม่มีอมชมพู
อันนี้เป็นดอกไม้ที่ปลูกอยู่ในประเทศพม่านะครับ
ဘယ်လောက်လဲ ဘယ်လောက်လဲ ဟမ် So one thousand two hundred.
แม้แต่คน พม่าก็ยังไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่
One thousand two hundred.
หนึ่งพันสองร้อย ก็ ประมาณยี่สิบบาท
Very cheap.
ยี่สิบบาท สามสิบบาท
เหมาหมด
เอาหมดนี่เลย What is the name of the flower you know?
ဒါဘာပဲခေါ်လဲ လက်ထပ်ပန်း They have three different names, so you can also name him like Mingala Ben.
มิงกะลาเบ
It's like a fortune, yeah.
มิง มิงกะลาเบ
Mingala Ben. Ben is flower.
แบน
Is flower.
แบ is flower ก็ดอกมิงกะลา
Mingala.
ดอก ดอกมิงกะลานะครับ น่ารักมาก เมืองไทยไม่เคยเห็น ผมชอบบรรยากาศตลาดแบบนี้ มันดูคึกคัก มันดูเบียดเสียด มันคือสีสันของตลาดสด มีคนเดินวุ่นวายไปหมด มีพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าให้ซื้อของ มันดูได้ได้ความรู้สึก สนุกสนานดีเวลาที่เราเดินเลือกซื้อของหรือว่าต้องแย่งซื้อของกับคนอื่นสำหรับดอกไม้ที่เราเห็นในตลาดดอกไม้แห่งนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นดอกไม้ทั่วๆไปที่เราเห็นก็จะเป็นพวกดอกแกดิโอลัสดอกไม้ตระกูลมัมดอกกุหลาบนะครับแล้วก็พวกดอกไม้ที่มาจากเมืองจีนก็เป็นพวกดอกสแตติสดอกมินิสแตติสแล้วก็ตระกูลดอกเบญจมาศนะครับแต่ดอกไม้ที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็เมืองไทยเนี่ยมีขายตามฤดูกาลก็คือพวกดอกแอสเตอร์ส่วนดอกไม้อย่างอื่นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตลาดที่ขายดอกกุหลาบเป็นหลัก ก็จะเห็นว่าดอกกุหลาบส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกับกุหลาบเชียงใหม่คือมีการห่อตาข่าย แล้วก็มาวางขายนี่เลือกเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยก็เป็นกำๆเหมือนกันแต่ไม่ได้ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์คือเขาวางให้เห็น เห็นสีเห็นใบชัดเจนนะครับมาในตลาดนี้นี่นี่ สนุกอย่างหนึ่งคือเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือฝั่งหน้าร้านไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือฝั่งด้านหลังของร้านนี่เขาซื้อหรือแจกฟรีก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าขายดีขนาดเนี้ยมาขายมั่งดีกว่าลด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 สินค้าจากเมืองจีนมาถึงแล้วครับพอสินค้าลงปุ๊บลูกค้าที่ต้องการสินค้าสดๆใหม่ๆก็จะมาแย่งกันเลือกดอกไม้กล่องก็จะถูกทุ่มลงมาแล้วพอเปิดกล่องออกคนก็จะแย่งกันเลือกดอกไม้ วันนี้ผมไม่ไปแย่งกับเขานะครับเพราะว่าเวลาผมซื้อผมจะชี้ไปที่กล่องแล้วบอกว่าเอาทั้งกล่องเลย การที่เราออกมาเปิดโลกกว้างมาดูวัตถุดิบใหม่ๆมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการออกแบบด้วยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวในตลาดสดแต่ละครั้งเนี่ยต่อให้มันเป็นตลาดเดิมมันก็ยังทำให้ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นกับการได้ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆหรือได้เจอดอกไม้ชนิดใหม่ๆอยู่เรื่อยๆบางครั้งการที่เราจะต้องออกแบบทุกครั้งเนี่ยการออกแบบมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรที่ที่ดูเร้าใจเสมอไปแต่วัตถุดิบหรือดอกไม้ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นตัวที่มาช่วยในเรื่องของการออกแบบได้เหมือนกันเวลาที่เรามีดอกไม้ใหม่ๆเนี่ยมาจัดงานมาตกแต่งมาใส่แจกันเนี่ยมันก็คืองานที่มีเสน่ห์ใหม่ๆให้ให้ผมได้ได้เล่นในในแต่ละครั้ง When I was in the market, they call this one Mingala flower.
Yeah, yeah.
I said, really? <laughs> They don't know about the name.
You mean the local people call, right?
Yes.
Yeah, I, I can I can message to her. I, I will tell you.
โอเค โอเค หาชื่อดอกไม้ที่ชอบจนเจอแล้วตอนนี้ ชื่อว่าดอกซิงเลดง เป็นดอกไม้ที่ปลูกในประเทศพม่า แล้วก็เป็นดอกไม้ประจำถิ่นชนิดหนึ่งของประเทศพม่าครับ ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ย มีดีไซเนอร์ที่เป็นดีไซน์เสื้อผ้าชาวพม่าท่านหนึ่งชอบดอกไม้ชนิดนี้มาก แต่ว่าคนพม่าไม่เคยเอามาใช้ เพราะว่ามันเขาบอกว่ามันเหี่ยวง่าย แต่นี่เท่าเท่าที่ดูมาเนี่ยเราปักมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้ก็ใช้งานไปแล้วเนี่ยสภาพดอกยังแข็งแรงมันเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวแต่จริงๆแล้วด้วยความที่มันเป็นฟอร์มที่ดุ้งดิ้งแบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนดอกไม้เหี่ยวจริงๆมันไม่ได้เหี่ยวมันยังสดอยู่ แล้วก็ยังมีความน่ารักอยู่ แล้วที่สำคัญคือท่านดีไซเนอร์ท่านนี้บอกว่าดีใจมากที่เอาดอกไม้ชนิดนี้ของชาวพม่าเนี่ยมาจัดงานนี้ มันทำให้เธอคิดถึงบ้านของเธอ เดี๋ยวไปตามหาต่อดีไหมว่าปลูกกันอยู่ที่ไหน ชักอยากรู้ละ